พี่ว่าเมคอัพมันก็เหมือนกับชีวิต เราสามารถที่จะเปลี่ยนวันที่มืดมนเป็นวันที่สวยงามได้ค่ะ
แล้วพี่เริ่มต้นการเป็นเมคอัพได้ยังไงครับ
เพราะตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ
ไอ้โก้เป็นตุ๊ดไอ้โก้เป็นตุ๊ด
กูไม่ได้เป็นตุ๊ด
ไอ้โก้เป็นตุ๊ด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 
ตอนเด็กๆพี่ไม่มีเพื่อนเลยนะ เข้ากับใครไม่ได้เลย
กุ๊กพ่อบอกเองกี่ครั้งแล้วอย่าไปเล่นหนังยางอย่าไปเล่นอะไรที่มันเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเองยังจะเล่นอีกพ่อตีเองแล้วฮะ จำบ้างไหมเนี่ยฮะมันยังไงฮะมันยังไงฮะ ต้องให้พ่อตีกี่ครั้ง
เหมือนเราอยู่ตรงกลาง ระหว่างเด็กสองกลุ่มอะ มันไม่มีที่สำหรับเรา ตอนนั้นพี่คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นเด็กที่โชคร้าย แล้วก็ไม่มีความสุขที่สุดในโลก วันที่เจอตุ๊กตา มันเหมือนพี่มองเห็นตัวเอง เราอยู่ในสภาพเดียวกัน ต่างกันตรงที่ว่า ตุ๊กตาที่ถูกทิ้งมันยังยิ้มได้อยู่ แล้วทำไมพี่จะยิ้มด้วยไม่ได้
พ่อบอกเองกี่ครั้งแล้วทำไมชอบไปเล่นกับเด็กผู้หญิงฮะ กุ๊กไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมปากแดงอย่างนี้ล้างเดี๋ยวนี้ ล้างออกให้หมดเลยนะ เอ็งอยากเป็นตุ๊ดนั่นไงวะฮะแม่เอาไม้เรียวมาดิ
พี่คิดว่าพ่อจับไม่ได้เหรอ
พี่คิดว่าพ่อพี่รู้นะ
อืม
แต่ว่าเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนเราได้ไง
แต่สุดท้าย ไม่มีใครเปลี่ยนเราได้หรอก
กุ๊กไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ไม่แม่วันนี้มีสอบ
ถ้าใจเราเป็นอะไร มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อึดอัดไหมพี่แบบนี้
มาก ต้องคอยหลบๆซ่อนๆทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่ใช้ชีวิตโดยไม่รู้เป้าหมายเลยนะ มันเหมือนหลงทางอยู่กลางทะเล
เฮ้ยกุ๊กลงมาช่วยพ่อลากวัวหน่อย สาว ทำให้มันดูแข็งแรงหน่อย อึ๊บเอา โยแย่โยแย่ ไอ้กุ๊กใส่ชุดบ้าอะไรเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อ
ลงมา ถอด
พ่อ
ถอดชุดนี้ออกมึงจะทำให้พ่อแม่อายขายขี้หน้าไปถึงไหนเนี่ยถอดออกเดี๋ยวนี้
พ่ออย่าพ่อ ขอ
มึงถอด
อย่าทำลูกสงสารลูกค่ะพ่อ
ถอดออกเดี๋ยวนี้
ลูกขอร้อง
มึงถอดเดี๋ยวนี้มึงถอด
พ่ออย่าพ่อพ่อ พ่อ
มึงไปเลยนะ มึงไม่ใช่ลูกกู กูไม่เคยมีลูกกระเทยอย่างมึง ไม่เคยทำอะไรให้กูภูมิใจสักอย่าง มึงอยากไปไหนก็ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลย
มันเจ็บนะ ที่พ่อบอกว่าเราไม่ใช่ลูกอะ แค่เราไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคาดหวัง มันคงมีแค่ตัวเราเองเท่านั้นแหละ ที่ไม่ทิ้งกัน
เดี๋ยวกุ๊กพักห้องนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มาขออาศัยอู่ที่เคยฝึกงานเป็นที่นอน ทำงานแลกค่าห้องเอา ไม่ต้องห่วงกุ๊กนะแม่ กุ๊กได้งานทำแล้ว
ตอนนั้นพี่ทำทุกอย่างเลยที่ได้เงิน ก็เป็นค่าเช่าห้องแล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อน
พี่ไม่เคยคิดอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้หญิงบ้างเหรอ
ไม่นะ พี่คิดอย่างเดียวเลยคือ อยากกลับบ้านอะ
สีนี้คือเลิศคือบอกเลยเหมาะกับแกมากเออปังตา
แต่พี่จะต้องกลับไปในแบบที่เป็นตัวเอง มันจะต้องไม่เหมือนเดิม พี่จะทำให้พ่อยอมรับในตัวตนของพี่
เราก็ contour ตรงโหนกแก้มนะเป็นแนวเฉียงตรงนี้นะถึงกกหู
อุ๊ยกุ๊กแต่งหน้าเก่งขึ้นแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตที่คาราโอเกะมันมีความสุขนะ ทุกๆคนน่ารักกับพี่หมดเลย
ดีนะ ที่พี่ยังได้เจอคนดีๆอะ
ดีมากๆ แต่ว่าทุกที่มันก็มีคนเลวแหละ
อ้าวโดนเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้สึกเจ็บตัวเลยนะ เจ็บใจมากกว่า ยิ่งเจ็บ พี่ยิ่งต้องสู้
ฝัน จะไกลสักแค่ไหน ถ้าเราตั้งใจ ย่อมจะหน
เปลี่ยนไปเหรอ
ทาง ความรัก มันจึงแสนงดงาม
ช่วยสอนหนูด้วยนะคะ
จะยอมจะทำทุกทางทำให้ฝันนั้นเป็นไปได
ปีกจมูกกับตรงหางตา
้
คือหารดี
แม้บางวัน อาจจะทำให้เธอหนักใจ แม้บางคืน มันจะเหนื่อยล้าแค่ไหน จะไปให้ถึงฝัน
เฮ้ยพี่ คิ้วหนูมันเบี้ยว พี่เห็นไหม
ฝันไม่สิ้นสุดจะสู้ถึงที่สุด ถ้าเราเดินไปด้วยกัน
กุ๊กไม่เป็นไรนะ
จะไปสุดขอบฟ้า ไกลแสนไกล
แม่ พรุ่งนี้
เธอคือที่หนึ่งที่สุดของหัวใจ
มีงานประกวดมิสไทยแลนด์ แม่อย่าลืมดูนะ
อยากให้เธอเดินไปกับฉัน
เป็นงานแรกของกุ๊กเลย
ได้หรือเปล่า
อวยพรให้กุ๊กด้วยนะคะ
พ่อ ให้ลูกกลับบ้านนะ พ่อไม่ได้ พ่อไม่น่าไล่กุ๊กเลยพ่อ พ่อขอโทษ แม่ลูกกลับบ้านนะ
มันเป็นฝันเล็กๆนะ แต่สำหรับพี่มันยิ่งใหญ่มากๆ ต้องขอบคุณตัวเองในวันนั้นนะ ที่ไม่ยอมแพ้ แม่ กูกลับมาแล้วค่ะ
กุ๊กจริงๆด้วยลูก กูกลับมาหาแม่แล้วใช่ไหม พ่อ ลูกกลับมาแล้ว
อ๋อ กูกลับมาหาพ่อแล้วนะคะ กูคิดถึงพ่อนะคะ
อย่าไปเล่นหนังยางอย่าไปเล่นอะไรที่มันเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยกุ๊กไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมปากแดงอย่างนี้ ล้างออกเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อไม่ชอบมึงไปเลยนะมึงไม่ใช่ลูกกูกูไม่เคยมีลูกกระเทยอย่างมึง
กลับมาแล้ว
กลับมาอยู่กับพ่อนะลูก พ่อขอโทษ
นะลูกนะ
พ่อขอโทษ
พ่อนะคะ
พ่อก็คิดถึงลูก กลับมาอยู่ด้วยกันนะลูกนะ
แค่เชื่อในความฝัน และไม่ยอมแพ้
จะไปให้ถึงฝัน ฝันไม่สิ้นสุดจะสู้ถึงที่สุด ถ้าเราเดินไปด้วยกัน จะไปสุดขอบฟ้า ไกลแสนไกล